ถ้าเราเปิดใจให้กว้างๆ ก็จะเห็นว่าไม่มีใครที่หวังร้ายต่อบ้านต่อเมืองต่อแผ่นดินเกิดของตนเอง เพียงแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนแต่ละฝ่ายก็ย่อมจะต่างๆกันไปได้ เราก็แค่เปิดใจให้มันกว้างๆเท่านั้น แบบเดียวกันกับที่มีคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ที่อยากเห็นพระเห็นเณร ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่เขาไปอ่านเจอในพระไตรปิฎก ก็อย่างเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมองไม่รอบคอบรอบด้าน เราก็ชี้แจงกันไป เรื่องของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็แบบเดียวกันนี้ครับ